ทอดตั้งเกล็ดแล้วก็เอามาต้มส้มครับ เอาตัวเล็กมานะครับ ตัวใหญ่นี่ทานไม่หมดครับ ร้อยนัดพี่น้องเฮ้อร้อยนัดพี่น้องเฮ้อ
ใหญ่ไหมครับ อันนี้กุ้งเข้าเยอะครับ ใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะซ่อมอันนี้ก่อนนะครับ ที่มันขาดขาดอยู่ไม่ได้ดักนานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการดักให้ดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณไหนครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมก็ซ่อมครับ ผมใช้พวกอ่าเป็น cable tie นะครับ ไปซื้อมาเมื่อกี้ยี่สิบบาทครับ แล้วก็จะมัดเป็นตรงนี้ครับ อย่าให้มันมีรอยขาดครับ เมื่อก่อนติดพวก ปลาทิงพวกนี้ครับ ปลาทิงปลาไหลพวกนี้ครับขาดครับพวกนี้ปลาพวกนี้แรงมันจะเยอะครับ ดันขาดหมดเลยทั้งสองข้างเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยชมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดู สวัสดียามเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมมาดู ไซที่ผมทำไว้ตัวไซสีฟ้าครับ สีสีน้ำเงินนะครับ ไซดักกุ้งครับ ผมจะลองเอามาดักให้ดู ผมดักทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับ ผมจะลองเอามาดักให้ดูว่าไซตัวนี้ เวลาดักแล้วมันจะติดสู้ไอ้พวก ที่ดักกุ้งได้หรือเปล่าครับ เพราะปกติไซลูกสีน้ำเงินเนี่ยที่ผมเคยดักดักเมื่อก่อนอ่ะ กุ้งกับปลามันไม่ค่อยเข้าครับ เหมือนมันจะรู้อะครับว่าเป็นสีพวกเนี้ย สีมันต่างกันพวกเนี้ยที่ผมเคยดักประมาณสักสองรอบที่ผ่านมานะครับ มันไม่ค่อยเข้าครับ ผมก็เลยลองเอามาเทสให้ดู วันนี้อากาศค่อนข้างโอเคนะครับ หมอกเยอะครับ เช้าเช้า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมดักไว้สองลูกนะครับ มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ลูกแรกนี้ ติดกุ้งน้อยมากครับ ได้ปลาตลาดหนึ่งตัวครับ ผมเพิ่ม ขนมปังลงไปด้วยนะครับอันนี้ ยังไม่ได้ครับเหลือเชื่อ อ่าเดี๋ยวเราไปดูลูกที่สองกันแล้วกันครับ อันนี้ผมมาดักให้ดู อันนี้ผมมาดักให้ดูที่ว่าติดปลาบู่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ติดกุ้งเยอะๆ อันนี้นะครับ <laughs> ให้ดูยากครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้กบหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนหนึ่งตัว แล้วก็ปลาตลาดหนึ่งตัวครับ ได้สามตัวครับ อ่า กุ้งแทบไม่เข้าเลยครับ อันนี้ได้สามตัวครับ กบ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาตลาด หนึ่งตัวไอ้กบ ครั้งก่อนที่ว่าผมมาดักอันนั้นไว้ อ่าผมจะเอาปลากระดีไปตั้งกบ ตายหมดเลยครับ <laughs> ดูมาสองอันก็ได้กบหนึ่งตัวครับ ปลาตะเพียนหนึ่งตัว แล้วก็ปลาตลาดสองตัวนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกว่า ไซสีน้ำเงินนั้นติดไม่เยอะครับ เหมือนปลาที่นี่มันจะมันจะรู้สีอะครับ ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันยังไม่จบครับ <laughs> ผมเอาที่ดักกุ้งมาด้วยครับหกอันครับเมื่อคืน มาลองดักไว้ดูเล่นๆอ่าผมจะวัดให้ดูว่าระหว่างทรายสองลูกใบใหญ่นั้นกับที่ดักกุ้งหกอันเนี่ย อันไหนมันจะติดเยอะกว่า อันนี้ก็เป็นสูตรไข่เป็ดดิบครับ แล้วก็รำคั่วอาหารลูกปลาดุกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันนะครับ ติดตามนะครับ ปลาซิวเยอะมากครับ แต่ไม่เข้าครับ กุ้งใช้ได้อยู่ครับ ได้ปลาตลาดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กุ้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ได้ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่หนึ่งตัวครับ ฝ่ามือครับ แล้วก็ปลากระดีสองตัวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ ช่วงนี้ปลาตะเพียนเข้าบ่อยครับ เข้าเกือบทุกอันครับ อันนี้ก็ได้ปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัวครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัวครับ ติดแต่ปลาครับ กุ้งไม่ค่อยเข้า นี่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ โอ้ ยกไม่รอดครับ ดูครับ ผมไม่ไม่พูดเล่น ดูปลาตะเพียนตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> สองสี่ สองห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับ สิบตัว ย้อนแสงไหมครับ ผมไม่แน่ใจ อ่าผมอยากจะให้ดูปลาตะเพียนตัวนี้มาก โอ้ สุดยอดครับ เนี่ยดิ้นหลุดนะครับเดี๋ยวนะ ผมอยากให้ชมปลาตะเพียนตัวนี้มากครับ ดูครับ ใหญ่ไหมครับ โอ้ สุดยอดครับ ปลาตะเพียนติดที่ดักกุ้งดูครับไซส์ โห สุดยอดครับ สิบตัวครับ ดูครับ ดูไซส์แต่ละตัวครับ เบ้งๆครับโหสุดยอดครับอันนี้ เด็ดครับ ติดตามนะครับ เหลืออีกอ่าหนึ่งอันนะครับ บรรยากาศเช้าๆสวยไหมครับ พระอาทิตย์ สวยมากครับ มาชมมันต่อไปกันครับ สุดท้ายนะครับหมดแล้วครับ อันนี้กุ้งเข้าเยอะครับ กับหอยครับ กุ้ง เห็นไหมครับ กุ้งครับกุ้งกับหอย หอยโข่งครับหอยเชอรี่ กุ้งใช้เข้าเยอะอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ดักกุ้งหกอันนะครับ อันนั้นดูปลาตะเพียนตัวตัวครับ สิบตัวนะครับดูไซส์ครับ หกอันนะครับ อันนั้นก็ได้กุ้งครับ กับ ปลาตะเพียนครับ แต่นั้นสุดยอดที่สุดครับสิบตัวครับ ก็ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าไซส์สองลูกครับที่ดักกุ้งหกอันครับ ไซส์สองลูกนี้ติดกบหนึ่งตัวนะครับปลาตะเพียนหนึ่งตัวแล้วก็ปลาตลาดสองตัวครับกุ้งนี้ไม่ค่อยได้ครับ อ่าไซส์ที่ผมทำเองสีฟ้านั้นนะครับ แถวแถวแถวบ้านผมนะครับดักแล้วมันไม่ค่อยเข้าครับอาจจะเป็นเพราะสีมันด้วยครับ แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะครับว่า ดักแล้วมันจะเข้าประมาณไหน แต่ถ้าเป็นสีเขียวลักษณะนี้ครับเป็นที่ดักกุ้งพวกนี้ได้อยู่ครับ อันนี้เข้าเยอะนะครับ ดูปลาตะเพียนตัวนี้ครับ ไซส์ใหญ่มากครับไม่ได้พูดเล่น ผมดักปลาตะเพียนมาตั้งแต่ผมเคย อ่า ตั้งแต่ผมเคยดักที่ดักกุ้งมานะครับ ผมไม่เคยได้ปลาตะเพียนตัวไซส์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ดูครับ ใหญ่ไหมครับ
Okay. Yeah.
สุดยอดครับ <laughs> ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะครับ ผมว่าเกือบเกือบกิโลมั้งครับตัวเดียว ใหญ่ครับ ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหายครับ <laughs> โอเคครับผมมาเทสให้ดูว่า อ่าระหว่าง ไซที่ผมทำลูกสีน้ำเงินนั้นสองลูก กับที่ดักแค่หกอันครับผมมาดักดูว่าผลงานจะประมาณไหน อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ผลงานที่ออกมาก็ถือว่า ได้เยอะนะครับได้ปลาเยอะครับปลานี่ผมว่าเยอะครับกุ้งก็เยอะอยู่ครับเนี่ยกุ้งก็ได้ที่ทำกุ้งเต้นครับ โอเคครับเดี๋ยวผมต้อง กลับไปร้านก่อนครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เยอะๆนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปหาปลาหากุ้งที่ไหนครับทำอาหารเป็นเมนูอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกทะเลให้ดูสักคลิปครับ ถ้ามีเวลาว่างๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมขี่รถมาแล้วก็มาเจอตาปลูกดอกทานตะวันอยู่ครับ ข้างสระครับ อ่าผมแบ่งปลาให้ตาไปประมาณสัก สิบตัวได้มั้งครับ รวมๆแล้วเกือบเกือบสิบตัวครับเนี่ย อันนี้ผมก็แบ่งให้ไปนะครับ ให้ตาไปทำกับข้าวพวกนี้ครับ โอเคนะครับครับตาหล่อไหมครับ อ่านี่คือปลาที่ผมแบ่งให้ตานะครับ โอเคนะครับ แบ่งๆกันครับ อ่าโอเคครับผม
ครับสำหรับปลาที่ได้มาตอนเช้านะครับ ก็เอาไปต้มส้มนะครับ อ่าปลานี้เอาไปทอดทั้งเกล็ดนะครับ ดูครับน่าทานไหมครับ ทอดทั้งเกล็ดแล้วก็เอามาต้มส้มครับ น้ำลายแตกฟองครับ ครับอันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะทานข้าวโชว์สักหน่อยนะครับอ่านี่ก็คือกุ้งที่ผมได้มานะครับ อันนี้เป็นแกงเนื้อครับ อ่าเนื้อควายครับเนื้อควาย <laughs> ไม่รู้เนื้อควายเนื้อวัวครับ แล้วก็อันนี้ก็คือปลาที่หามาได้ ผมเอาตัวเล็กมานะครับ ตัวใหญ่นี่ทานไม่หมดครับ น่าทานไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับ อ่าคำแรกนี่เอาเอาไข่ก่อนแล้วกันนะครับ ดูครับ สดๆครับ อร่อยครับ ปลาตะเพียนเนี่ย ถ้าเราไปทอดตั้งเกล็ดเนี่ย แล้วมาต้มเนี่ยอร่อยมากครับ รู้ไหมครับว่าเกล็ดปลาตะเพียนมันกินได้ อร่อยมาก อันนี้ก็เป็น แกงเนื้อครับ วันนี้ ไม่มีผักหนอกครับกลับมาค่ำนะครับ ไปไว้เก็บร้านนู้นแล้วครับเมื่อกี้ ดูกุ้งนะครับ กุ้งผัดหวานครับ โอเคครับ เต็มคำครับ โอเคครับ วันนี้ผมทานข้าวให้ดูแค่นิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผม จะตั้งใจกินแล้วครับ อร่อยครับ อร่อย ลองไปทำกันดูนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายครับ ตัวปลาตะเพียนเนี่ย อ่า คุณแม่ทำให้ครับ <laughs> ผมไปทำธุระครับข้างนอก โอเคนะครับ ถ้าชอบติดตามด้วยนะครับ อ่า ไม่มีคำว่าร้อยหนัดนะครับวันนี้ รวยนัดพี่น้องเฮ้อรวยนัดพี่น้องเฮ้อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ